สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมดิโมลุคงนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผมสำหรับวันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์แผนที่ของเกม Genshin Impact นะครับ เอาไว้ฟาร์มของหาของอัพเวลตัวละครแล้วพวกนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าแผนที่เกมของเกม Genshin แล้วนะครับสำหรับลิงก์นะครับผม ผมจะเอาไว้ที่ใต้ล่าง description ของคลิปนี้เลยนะครับผม ใครอยากใช้ก็กดเข้ามาได้นะครับผมสำหรับแผนที่เกมอันนี้นะครับผมประโยชน์ก็มีมากมายก่ายกองนะครับ อย่างเช่นหาของสักการะเมืองหนึ่งเมืองสองแล้วพวกนี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นกล่องที่ต้องใช้กุญแจนะครับ แล้วก็จะมี quest โลกนะครับ Statue of the Seven แล้วก็มี Teleport นะครับ อันนี้ก็คือจุด farming นะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดฟาร์ม artifact นะครับ ให้เราเดินไปตามลูกศรนี้เนาะ แล้วก็จุดฟาร์ม monster นะครับ ผมก็ลองไปเดินเดินดูนะครับ ผมก็มีนะครับ เป็นจุดฟาร์ม artifact ที่ไม่ต้องใช้เรซินนะครับ แล้วก็รีทุกวันนะครับผม แล้วก็จะมี chest นะครับสี่ระดับเลยเนาะ แล้วก็จะมีการท้าทายนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น beta นะครับผมก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ แต่ว่ามีแน่ๆนะครับผม เพราะว่าผมลองไปเดินดูแล้วนะครับ ก็มีจริงเนาะ อันนี้ก็คือแร่นะครับ เอาไว้คราฟอาวุธแล้วพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์นะครับ ของแล้วพวกนี้นะครับ เอาไว้คราฟนู่นคราฟนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นพืชเอาไว้อัพตัวละครแล้วพวกนี้นะครับผม อย่างเช่นน้องคลี น้องบาบาร่าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น monster นะครับผม เอาไว้สำหรับการฟาร์มแล้วพวกนี้นะ เผื่ออยากได้ของที่มัน drop จากตัวตัวนั้นนะครับ ก็สามารถกดเข้ามา แล้วก็มาดูได้เลยนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ แล้วก็ผมแนะนำให้มาสมัครนะครับผมใช้ Gmail ในการสมัครนะครับ มันก็จะได้รู้ว่าข้อมูลนะครับผมที่เราติ๊ก สมมติว่าเราติ๊กไปสองอันนี้ครับ มันก็จะขึ้นว่าสองทับหกสิบห้าอันอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถทำให้เรารู้ได้ว่าเราเก็บอันนี้ไปกี่อันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีพวกคอมเมนต์นะครับผมว่าอ่าตรงนี้ใช้ยังไงเก็บยังไง แล้วก็จะมีคนมาตอบนะครับ ก็เว็บนี้ก็จะมีประโยชน์มากเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ